แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งหงอยเหงา ไม่มีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน เจียมจนมาจนแก้วตา แลกเจอก็เพื่อฝัน สิ่งนั้นโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนเดียวตาต้องการ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเสียใจ เป็นรักเธออย่างฉัน เราเจ็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมานาน มาหนักเพราะต้องรักจริง รักแล้วไม่ไม่ ไม่มีกิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะดีหมดใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเติมใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เราเจ็บแค่ไหนแต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมานาน มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ หลายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายได้ยังไง รักเธอจนตายจากกัน โอเคเราเราปิดนี่ก่อนนะ One two one two เอาเอา one two ทดสอบอ่าอ่าขออภัยนิดนึงนะคะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการปรับจูนเครื่องเสียงให้อ่าเข้าที่นะคะเมื่อครู่นี้เบิร์นรอสัญญาณไฟนะคะนานไปหน่อยนึงนะคะก็เลยไม่ได้จูนเครื่องเสียงตั้งแต่ตอนครั้งแรกนะคะต้องขออภัยนะคะในการอรรถรสในการรับฟังกันด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพอเข้าที่แล้วนะคะทุกอย่างก็จะ smooth ขึ้นนะคะตอนนี้อาจจะมีสัญญาณรบกวนนะคะท่านผู้เกียรติบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะก็อย่าถือสากันนะคะสำหรับวันนี้บรรยากาศดีๆนะคะโอ้โหเห็นเมฆครึ้มๆมานะแต่ไกลๆเลยเนาะอ่ะก็หวังว่าวันนี้ฝนคงไม่ตกเนาะแต่บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะแต่ถึงจะตกนะคะก็มีที่ร่มนะคะสำหรับสมาชิกนะคะแล้วก็มูฟกันให้ทันแล้วกันนะคะ <laughs> ช่วยช่วยกัน <laughs> ช่วยกันสอดส่องนิดนึงนะคะช่วงนี้จะบอกว่าบรรยากาศนะคะไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะตอนนี้ฝนเริ่มเริ่มมีแล้วนะคะตั้งแต่กุมภาพันธ์นะคะจากปรากฏการณ์นะคะของอ่าอะไรลานิญานะคะไม่ใช่เอนิโยนะเป็นลานิญานั่นเองนะคะที่ปีนี้น่าจะฝนมาเร็วแล้วก็ยังคงมีฝนต่อเนื่องนะคะชุกกันตั้งแต่ต้นปีกันทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันเยอะๆด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีและความเป็นห่วงด้วยนะคะเพราะว่ายังไงโควิดยังคงอยู่กับพวกเรานั่นเองนะคะถึงแม้ท่านจะบอกว่าไม่กลัวแล้วนะคะฉีดวัคซีนไปเข็มที่สามบางท่านถึงเข็มที่สี่แล้วก็มีนะบางท่านจองเข็มที่ห้าแล้วนะคะอย่าประมาทนะคะวัคซีนนะคะหรือวัคซีนนะคะไม่ได้ช่วยนะคะให้คุณนั้นเป็นโรคอื่นๆได้นะคะป้องกันได้แค่บางโรคเท่านั้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญมันมีวันหมดอายุนะคะนะ